เทศบาลนครเชียงรายร่วมกับวัดมิ่งเมืองขอเชิญทุกท่านร่วมย้อนอดีตรักวันเป่งปุดปีห้าเจ็ดจัดพิธีอัญเชิญพระอุปคุตชวนทำบุญใส่บาตรหลังเที่ยงคืนระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดมิ่งเมืองภายในเขตเทศบาลนครเชียงรายวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคมเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทำพิธีอารัธนาพระอุปคุตจากแม่น้ำกกเชิงสะพานแม่ฟ้าหลวงขึ้นประดิษฐานบนรถบุษบกอัญเชิญเข้าสู่ขบวนแห่รอบเมืองเชียงรายอย่างสวยงามอลังการเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีประกอบพิธีทางศาสนาร่วมฟังการปาฐกถาธรรมประวัติพระมหาอุปคุตและเวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาทีวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำวันเป่งปุดเริ่มพิธีอารัธนาองค์พระมหาอุปคุตพระภิกษุสามเณรออกเดินรับบิณฑบาตโดยเริ่มจากวัดมิ่งเมืองบนถนนบรรพปราการผ่านสี่แยกสะพานดำแยกหอนาฬิกาเฉลิมพระเกียรติไปจนถึงสี่แยกสีเกิดจึงขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต